เอาเหตุงานครับผม งานครับผมครับผม กำลังเหตุงานครับผม เหตุงานก่อสร้างครับ ครับผมคุณยายกำลังงัดใหม่ครับผมงัดตะปูครับผม โอ้นี่ครับ แม่โคครับผมกำลังเหตุงานนะครับ โอ้ครับไปเลยแฮมบูแล้วไหม ครับผม ครับผมชีวิตรับจ้างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะครับผม สู่กันต่อไปพี่น้องเลย ได้เงินได้ทองไปจุนเจือครอบครัวครับผม หาเลี้ยงครอบครัวต่อไปครับผม อาชีพ รับจ้างครับผม อาชีพกรรมกรรับจ้างครับผมนี่ครับผม สู่ต่อไปพี่น้องเอ้ยครับผม หาอยู่หากินครับผม
มันมีน้ำแข็งนำ
หาอยู่หากินครับผม ซื้อเขาซื้อของกินเจือครอบครัวครับผม คนข้างหลังกับล่อยังอยู่พี่น้องเอ้ยครับผมต้องเฮ็ดต้องสู้พี่น้องเอ้ย คนข้างหลังก็ล่ออยู่ครับผม มีภาระคนข้างหลังที่ต้องรับผิดชอบอยู่ครับผม ยังล่อจาก เอาเหตุการณ์ในงานอะไรแหละครับผมได้เงินแล้วก็ นำไปดูแลต่อไปครับผม ดูแลพ่อแม่ดูแลพ่อแม่พี่น้องครับผมดูแลคนข้างหลังครับผม โอ้ คุณยายกัน